สวัสดีค่ะ มาเช็คอินพร้อมกับพี่แตงกวาที่เมือง Lovely Sakura โดยวันนี้พี่แตงกวามาพร้อมกับคำถามที่หลายคนเรียกร้องค่ะ ว่าไทกะยูกิอายุเท่าไหร่ จะบอกว่าสำหรับเรื่องนี้นะคะ ต้องใช้วิสัยทัศน์โคนันสืบเองล้วนๆค่ะ เพราะว่าในวิกิพีเดียเนี่ยไม่ระบุวันเกิดของไทกะ มันมีแค่ข้อมูลทั่วไปเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นสัตว์เลี้ยง อาชีพ เพศ ความสูง ดังนั้นนะ เราต้องอ้างอิงจากจูริชิโรสกิค่ะ เพราะว่าเธออยู่ชั้นเรียนเดียวกับไทกะ สังเกตตรงนี้ค่ะ ยูเฮอิชิโรสกิคือ younger brother younger แปลว่าอายุน้อยกว่า ยูเฮอิเรียนอยู่ชั้นเรียนคลาส1/1 ซึ่งเป็นชั้นเรียนเดียวกับรินะทามากิ แน่นอนว่าจูริจังที่เป็นพี่สาวเรียนอยู่ชั้นเรียนเดียวกับไทกะยูกิคือคลาส2/1 1/1 2/1 ดังนั้นไทกะยูกิเป็นรุ่นพี่รินะทามากิ1ปี ซึ่งรินะอายุ 14 ปี ดังนั้นไทกะเนี่ยก็ต้องอายุ 15 ปีค่ะ พร้อมที่จะพบกับซีรีส์ยาวเรื่องใหม่ของเราหรือยังคะ เอาเป็นว่าอย่าลืมส่งกำลังใจให้พี่แตงกวาด้วยการกดไลค์กดแชร์ ติดตามและกระดิ่งช่อง แล้วเจอกัน บ๊ายบายค่ะ